เคยสงสัยไหมครับว่า Kremil และ Kremil-s ต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้เภสัชเบสขอแชร์จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ไปดูกันเลยที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือ
เดี๋ยวมาเริ่ม
Kremil สำหรับ Kremil ก็หน้าตาแบบนี้ ซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับก็จะมีตั้งแต่ลดกรดขับลมแก้จุกแน่นท้องอืดประมาณนั้นสำหรับตัวยานะครับมีด้วยกัน 3 ตัว ตัวแรกเป็นอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์นะครับ ตัวที่ 2 เป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนต ตัวที่ 3 เป็นไซเมทิโคน สำหรับ 2 ตัวแรกนะครับอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์กับแมกนีเซียมคาร์บอเนตเนี่ยทำหน้าที่ในการลดกรดเป็นหลักนะครับ ส่วนของไซเมทิโคนเนี่ยทำหน้าที่ในการจับลมในทางเดินอาหารแล้วก็ขับออกมานะครับทางปากหรือทางทวารหนักนั่นเองครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Kremil-s นะครับ Kremil-s เนี่ยต่างยังไงนะครับ หน้าตาก่อนเลยปึ๊กแบบนี้ มันจะเป็นสีส้มนะครับไม่เขียวแล้ว แล้วก็มีด้วยกัน 4 ตัวยานะครับ 2 ตัวยาแรกเนี่ยเหมือนกันเลยขนาดเท่ากัน ถัดมาจะเป็นในส่วนของไซเมติโคน ตัวนี้จะน้อยลงแล้วนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวจะมี 60 มิลลิกรัม เด่นเรื่องการขับลมเป็นหลักเลย แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Kremil-s ปริมาณแค่ 10 มิลลิกรัม ขับลมได้บ้างพอไหวนะครับ แต่ที่มันโดดเด่นกว่าตัวสีเขียวและจ่ายได้เฉพาะในร้านยาเนี่ย ก็คือมันมีตัวยาไดไซโคลมีนครับ ซึ่งตัวนี้หน้าที่ของมันคือลดอาการปวดเกร็งในทางเดินอาหาร โดยเฉพาะคนที่มีการปวดจุกเสียด แล้วก็แน่นเกร็งท้องบิดเป็นระลอกเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้เยี่ยมเลย เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนหรือคนที่แสบท้องบ่อยๆนะครับสำหรับโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นที่พฤติกรรมนะครับ ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เนี่ยอาการของโรคก็จะหายไป แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องใช้ยาเลยสำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลยคือ 1 เราต้องกินอาหารที่ซอยมื้อเล็กๆนะครับอย่ากินทีเดียวมื้อใหญ่ ถัดไปครับในคนที่ชอบกินชากาแฟตอนเช้านะครับโดยที่ยังไม่ได้มีอาหารตกถึงท้องเนี่ยมันจะทำให้เราเร่งกรดในกระเพาะ แล้วอาจจะทำให้สู่ภาวะกรดไหลย้อน แสบท้องโรคกระเพาะอะไรต่างๆ เหล่านี้ตามมาได้เช่นกันครับรวมถึงแม้กระทั่งคนที่ชอบทานอาหารรสเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดนะครับรวมถึงอาหารไขมันสูงๆเนี่ยเหล่านี้ก็ทำให้เป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนได้ง่ายเช่นกันนะครับ ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับความต่างระหว่าง Kremil และ Kremil-s เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าว่าเพื่อนๆได้ความรู้อะไรกันบ้างครับ สำหรับความแตกต่างระหว่าง Kremil กับ Kremil-s ก็คือตัว Kremil นะครับจะมีปริมาณไซเมติโคนที่สูงกว่า Kremil-s ส่วนในฝั่งของ Kremil-s เนี่ยสามารถซื้อได้เฉพาะร้านยา เนื่องจากมันมีปริมาณตัวยาที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือตัวไดไซโคลมีนช่วยลดอาการปวดเกร็งท้อง และที่สำคัญตัวไซเมติโคนของ Kremil-s เนี่ยน้อยกว่าตัวไซเมติโคนของ Kremil ด้วยนะ หรือเอาแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนลมเยอะท้องอืดเนี่ยคุณไปฝั่ง Kremil ทีมสีเขียวได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนท้องอืดปวดบิดเกร็งร่วมด้วยเนี่ยคุณมาฝั่งสีส้ม คุณคือทีม Kremil-s ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมการซักประวัติก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไปปรึกษาเภสัชกรแถวบ้านหรือว่าคุณหมอก็ได้นะครับ เขาจะได้จัดยาให้ถูกโรคถูกคนนะครับครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะผมหายไปไหนนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมไม่ได้หนีไปไหนเลยนะ ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าช่วงนี้ผมมีการทำเพจด้วยนะครับ ชื่อเพจเภสัชเบสขอแชร์เดี๋ยวผมแปะรูปเอาไว้ นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผม workload นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่าการถ่ายคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมันลดลงนะครับ แต่ผมก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ทิ้ง TikTok และ YouTube แน่นอน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ